ครับตอนนี้ก็คือมาดูสถานที่นะครับ
วันนี้วันหยุด
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ โรงเรียนดรุณวิทย์นะครับ ตอนเช้า ตอนเช้าเนี่ยเวลา จราจรติดขัดและจราจรเยอะมากนะครับ ตรงนี้ซึ่งเป็นทางสามแยกนะครับ ก็อยากจะฝากไปถึงผู้กำกับสภ.บางบัวทองนะครับ ของานจราจรนะครับ ของานจราจรที่จะมา โบกตอนเช้านะครับ ตอนเช้าโรงเรียนเลิกโรงเรียนลงแล้วก็ ตอนบ่ายก็โรงเรียนเลิกนะครับ ก็ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ ก็คือว่า รถที่ออกจากซอยเนี่ย
เนี่ยถ่ายมุมรถ
รถที่ออกจากซอยเนี่ย เวลาเขาจะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายเนี่ยบางทีมันไม่เห็นนะครับ
เนี่ย
ไม่เห็นก็คือจะมี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมอไซค์นะครับ มอไซค์ก็คือแซง
เนี่ยถ่ายมุม
แซงก็
เนี่ยเลี้ยว
เขาเรียกว่าแซงไปแซงไปมันก็จะเป็นทางสวนเลนนะครับ
เดี๋ยวรถมันเลี้ยวเนี่ยมอง
มันก็จะสวนเลนก็ จะไปเจออุบัติเหตุกับคนที่เขาออกจากซอยไปเนี่ย เวลาเขาออกจากซอยไปเนี่ยคือเขาไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ ส่วนใหญ่ที่ไม่เห็นก็คือไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จราจรนะครับ มาคอยอำนวยความสะดวก นะครับ ก็คือตรงนี้แล้วก็มีคนร้องเรียนไปเยอะ เยอะมากนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีโรงเรียนด้วยนะครับ โรงเรียนดรุณวิทย์
โรงพยาบาล
แล้วก็ทางเข้าโรงพยาบาลนะครับนี่
บัวทอง
ทางเข้าโรงพยาบาลนะครับ ก็ฝากงานด้านงานจราจรนะครับ งานด้านจราจร นะครับ ว่ามาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนบ้างนะครับ
วันนี้วันอาทิตย์รถมันน้อยหน่อย
วันนี้วันอาทิตย์ซึ่งที่เรามาถ่ายทำเนี่ยมันเป็นวันอาทิตย์ ก็เลยเรียกว่า ก็รถน้อยนะครับ
หน้ารถชนกันบ่อย มีคน
พอเห็นการตั้งด่านแต่ละครั้งก็มีจราจร
เรียนมา
ตำรวจจราจรมากมายนะครับ แต่ว่าเวลาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเนี่ย จราจรหายไปไหนกันหมดนะครับ ก็ขอฝากตรงนี้นะครับ ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ
เนี่ยอาม่าเขาบอกดี
ก็เป็นทางเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ โรงเรียนดรุณวิทย์นะครับ โรงเรียนดรุณวิทย์ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพาน นะครับ นี่โรงเรียนดรุณวิทย์นะครับ ข้างหน้านี้ นะครับ ตอนเช้ารถเยอะมาก แล้วด้านหน้านี่ก็เป็นตลาดบางบัวทองนะครับ ก็ฝากถึงงานจราจรนะครับ ฝากถึงท่านผู้กำกับบางบัวทองด้วยนะครับ จัดงานจราจรมาอำนวยความสะดวกตอนเช้า ตอนที่เด็กจะ ผู้ปกครองก็มาส่งเด็กนักเรียนเยอะนะครับ แล้วก็มาเจออุบัติเหตุตรงนี้ก็บ่อย ผมก็ยังเคยมาเจอนะครับ ก็ขอฝากตรงนี้ไว้นะครับ
ทางอาม่าเขาบอกดีเกิดอุบัติเหตุบ่อยจริงร้านเนี่ยร้านของอุปกรณ์
ครับ ครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
เนี่ยเท่เขาเปิดดูหมดเนี่ยร้านอุปกรณ์เนี่ยเขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยจริงเหรออาม่า
5 นาทียัง
อาห้าทีตัดในร้านนี้เขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
3 นาทีเพิ่งจะได้3นาที
เขาบอกดี เขาบอกดีร้านอาม่า
เดี๋ยว ก็เลยจะฝากงานจราจร ก็เจออุบัติเหตุบ่อยใช่ไหมตรงนี้ครับ บ่อยนะครับก็มีคนร้องเรียนไปเยอะ นะครับ แล้ววันก่อนนี้ผมเองก็มาเจอ นะครับ แต่บังเอิญว่า ผมก็จะไปจอดผมก็จะจอดเพื่อจะเรียกประกันมาแล้ว แต่ว่ามอไซค์เขาไปแล้วเพราะเขากลัวเพราะว่าเขาแซงออกมานู่นไงมันกลายเป็นสวนเลนเขาผิดไง เขาผิดแต่เราก็สงสารตอนเช้ามันเด็กนักเรียนด้วยไงเด็กนักเรียนด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องมา ผมออกมาเนี่ยผมเห็นแล้วเฮ้ยเด็กนักเรียนก็เยอะผู้ปกครองก็มาส่งเยอะ แต่ว่างานจราจรไปไหนกันหมด ก็เลยวันนี้ก็เลยเข้ามาดูแล้วก็เดี๋ยวก็จะ ไปของานด้านจราจรมานะครับ โอเค ครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ